ถามว่าทำไมสวดมนต์แล้วเนี่ยชีวิตไม่ได้ดีขึ้น หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้ดีขึ้นและแย่ลงด้วยบางคนเจอเหมือนเบญจเพสเลยค่ะ เจอความแบบความวิบัติอะพูดง่ายๆชีวิตตกต่ำแย่ลงเพราะอะไร ทั้งๆที่สวดมนต์แล้วชีวิตมันต้องดีขึ้นสิ เป็นบทสวดมนต์ที่อุทิศส่วนกุศล หรือว่าตัดกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรสุขภาพอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันจะเห็นเลยว่าระหว่างสวดบางคนเนี่ยเหมือนถูกมารผจญด้วยเนาะชีวิตจะเหมือนแบบว่าเขาจะไม่ให้เรารับบุญอะอะไรอย่างนั้น ในด้านของความเชื่อแล้วก็ศาสนาค่ะ มีพี่คนนี้ศึกษาธรรมะเขาบอกว่ามันคือเรื่องของเมล็ดกรรม คนทุกคนจะมีเมล็ดกรรมนะคะ บางคนอาจจะเป็นแบบอยู่ในผิวในผมในเล็บหรือในร่างกายตัวเราอะค่ะ มันไปเร่งไอ้เมล็ดกรรมนี้แหละที่เราอาจจะไม่ได้เจอความวิบัติเลยเนี่ย พอเราสวดเข้าสวดเข้ามันไปเร่งเวลาให้กรรมจบไวขึ้น ให้สิ่งเลวร้ายเนี่ยเข้ามาทดสอบแล้วเกิดไวขึ้น และพอเราผ่านไปได้ค่ะ มันก็จะหายไป นั่นหมายความว่าชีวิตดีๆหลังจากนั้นก็จะตามมา จะเห็นว่าทำไมสวดแล้วถึงแย่ สวดแล้วถึงเจอเรื่องไม่ดี เพราะมันไปเร่งให้จบไวขึ้น เพราะฉะนั้นหลายคนที่สวดแล้วเจอปัญหาท่องคาถาสวดมนต์แล้วเจอปัญหาเจอความรุนแรงจากอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเจอภัย เจอผีมาไม่สวดอะไรก็แล้วแต่ทำความเชื่อนะคะ มันคือการที่นั่นแหละคือสิ่งไม่ดีอะค่ะ จะมาขัดขวางเรา และที่สำคัญเนี่ยไอ้กรรมต่างๆเนี่ยที่มันเป็นกรรมไม่ดีหรือสิ่งที่เราเคยทำเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา เพื่อให้มันจบไวขึ้น ถ้าคนที่ฟังเนี่ยไม่ได้เกิดการ connect กับศาสนาพุทธหรือหลักอะไรต่างๆ หรือแม้แต่การสวดมนต์นะคะ เราจะมองว่ามนต์มันคือแค่คำพูดปกติธรรมดาไม่ได้สามารถช่วยอะไรได้อะในทางวิทยาศาสตร์อะนัทขอพูดแล้วกันว่าการออกหรือการเปล่งเสียงสวดมนต์นะคะ มันเป็นเหมือนคลื่นความถี่เนาะคลื่นความถี่พวกนี้พอมันรับคลื่นความถี่ที่ดีแล้วเข้ามาในร่างกายคลื่นความถี่อะไรพวกนี้ค่ะ มันจะช่วยคลื่นเสียงมันจะช่วยให้ร่างกายของเราจากที่เซลล์ไม่ดีมันอาจจะเป็นเซลล์ที่ปกติขึ้น ร่างกายเจ็บป่วยตรงนี้ไอ้คลื่นเสียงพลังงานต่างๆ พวกนี้ค่ะ มันก็จะไปฮีลจุดนั้น ถ้าไม่ได้มองว่าเรื่องของคาถาจะศักดิ์สิทธิ์จริงไหมสวดแล้วเนี่ยจะเป็นการสวดที่เป็นมนต์จริงไหมไม่เชื่อก็ได้ แต่ให้เชื่อเรื่องของพลังงานที่มันแบบว่าทดสอบได้แล้วกันว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคลื่นความถี่พลังงานมีอยู่จริงที่เข้ามาช่วยเรื่องสุขภาพให้ดีขึ้น โลกเรามันจะอยู่ได้มันไม่ได้อยู่ได้แค่เรื่องของ ศาสนามนต์ไสยศาสตร์แต่มันอยู่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นก็จะยกเรื่องนี้มาพูดนะคะว่าถ้าคนไม่เชื่อก็อยากให้มองในด้านของวิทยาศาสตร์แล้วกันว่ามันมีอยู่จริงๆนะคะเรื่องของคลื่นพลังงานการสวดภาวนาอะไรก็แล้วแต่ นะเป็นคนที่มองเรื่องบทสวดเนี่ยเป็นเรื่องของแรงดึงดูดด้วยนะสมมติว่าคุณสวดคาถาเกี่ยวกับเงินแล้วคุณเชื่อว่าเงินจะเข้ามาหรือคุณทำงานแล้วคุณลงมือทำอย่างหนักอย่างเต็มที่แล้วคุณเชื่อว่าคุณจะได้เงินอ่ะมันจะได้จริงๆค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเป็นคาถาที่เรียกเงินอะไรอาจจะไม่ได้เกี่ยวก็ได้ในตามที่หลายคนบอกแต่การที่เราเชื่ออะไรอะค่ะแล้วทำบ่อยๆอะมันก็จะมีสิ่งนั้นเข้ามา
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคำตอบแล้วกันนะคะ ว่าทำไมสวดมนต์แล้วเนี่ยถึงเจอสิ่งไม่ดีมาขัดขวาง หรือว่าสวดแล้วเนี่ยทำไมมันมีแต่เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นวะไม่อยากให้หยุดสวดอยากให้สวดไปเรื่อยๆค่ะเชื่อว่าวันหนึ่งจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด repost แล้วก็กดติดตาม